สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาเที่ยวรัฐกะเหรี่ยงในประเทศเมียนมากับเน็ตไอดอลสายบุญคนนี้ เขามีชื่อว่า SinonLoresca เดี๋ยวเราไปชมแผนที่ของรัฐกะเหรี่ยงกันเลยนะคะ คายินหรือกายินเป็นชื่อเรียกของรัฐกะเหรี่ยงในภาษาอังกฤษ ซึ่งรัฐกะเหรี่ยงเป็นรัฐหนึ่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเมียนมานะคะ มีเมืองหลวงคือเมืองพะอัน รัฐกะเหรี่ยงทิศเหนือจะติดกับอาณาเขตของเมืองหลวงของประเทศเมียนมาคือเมืองเนปิดอร์ รัฐฉานและรัฐกะยา ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตากของประเทศไทย ทิศใต้ติดกับจังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทยและรัฐมอญ ทิศตะวันตกติดกับรัฐมอญและเขตพะโคของประเทศเมียนมา รัฐกะเหรี่ยงมีพื้นที่ทั้งหมด 30,382 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 1,574,079 คน รัฐกะเหรี่ยงแบ่งการปกครองออกเป็นทั้งหมด 4 จังหวัด 7 อำเภอ 410 ตำบล มีเมืองหลวงคือเมืองพะอัน การแบ่งจังหวัดของรัฐกะเหรี่ยงมีทั้งหมด 4 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดพะอาน เมียวดี กอกะแรด ผาปูน คนกะเหรี่ยงส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ เชื้อชาติส่วนใหญ่จะเป็นชนเผ่าชาวกะเหรี่ยง พม่า ปะโอ และไทยใหญ่ สำหรับชาวกะเหรี่ยงนั้นชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงจะเป็นเสื้อ และก็มีสีสันลวดลายที่สวยงาม เช่นสีเขียว สีแดง สีเหลือง เป็นต้น ซึ่งเสื้อที่เน็ตไอดอลคนนี้ถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์และเอกลักษณ์ของชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับลักษณะภูมิภาคของรัฐกะเหรี่ยงนั้นจะเป็นภูเขาและเป็นพื้นที่ราบลุ่มเป็นพื้นนา ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของรัฐกะเหรี่ยงส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติ ด่านทางการค้าที่สำคัญก็คือด่านแม่สอดเมียวดีของประเทศไทย ซึ่งเป็นด่านที่ติดกับรัฐกะเหรี่ยงของประเทศเมียนมา ซึ่งรัฐกะเหรี่ยงจะมีแม่น้ำสายสำคัญสายหลักก็คือแม่น้ำตาลวินหรือแม่น้ำสารวิน ซึ่งรัฐกะเหรี่ยงจะอยู่ห่างจากเมืองย่างกุ้งประมาณ 270 กิโลเมตร สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองพะอันนั้น เมืองพะอันเป็นเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยเขาหินปูน สูงสลับซับซ้อน มีความงดงามหลากหลายทั้งทางธรรมชาติและอารยธรรมที่เก่าแก่ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นเจดีย์กอกะแลตหรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าเจดีย์เขาตะปู ซึ่งเจดีย์นี้จะตั้งอยู่บนภูเขาที่คล้ายเขาตะปู คนพม่าจะชอบสร้างเจดีย์ไว้บนที่สูงเพื่อจะได้เห็นไกลๆและเห็นเด่นชัด เพื่อจะได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลา และอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญในรัฐกะเหรี่ยงเป็นถ้ำเกากูน เป็นถ้ำหินปูนตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเกากูนห่างจากตัวเมืองพะอันประมาณ 3 กิโลเมตร อยู่ทางด้านเหนือของแม่น้ำสาละวิน ตรงทางเข้าถ้ำจะมีพระพุทธรูปปูนปั้นจำนวนมากตั้งเรียงรายและตามผนังถ้ำมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ทาทับด้วยสีแดงอิฐนับหมื่นองค์ ซึ่งเป็นศิลปะสมัยพุกามหรือบากันของประเทศเมียนมา ซึ่งประมาณได้ว่าประมาณทศวรรษที่ 7 ตรงปากถ้ำจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระพุทธรูปปลดหนี้ เชื่อว่าใครมีหนี้สินก็ขอพรกับท่าน และภายในถ้ำก็มีพระพุทธรูปจำนวนมากมายประดิษฐานอยู่เช่นเดียวกัน เช่นพระพุทธรูปปางสายญาติ วัดนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้ามนุหากษัตริย์แห่งเมืองราชวงศ์สะเทิม ภายหลังแพ้ศึกให้กับพระเจ้าอนิรุทธแห่งราชวงศ์พุกามของประเทศเมียนมา และท่านต้องมาอาศัยอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว รัฐกะเหรี่ยงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวยงาม และอยากให้ทุกคนได้ลองไปสัมผัสกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเช่น เทือกเขาชเวกาบิน ซึ่งเป็นเทือกเขาที่สำคัญมากที่สุดในรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งมีความสูงถึง 723 เมตร จะเห็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ของรัฐกะเหรี่ยงได้ถึง 360 องศา นอกจากรัฐกะเหรี่ยงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ยังมีตลาดกลางคืนในเมืองพะอัน เป็นตลาดกลางคืนที่มีลักษณะคล้ายกับตลาดในประเทศไทย เมนูอาหารที่ขายในตลาดก็เป็นเมนูอาหารเหมือนกับประเทศไทย เนื่องจากมีความติดชายแดนกับเมืองแม่สอดจังหวัดตาก และคนกะเหรี่ยงได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และคนกะเหรี่ยงส่วนใหญ่จะสามารถพูดและฟังภาษาไทยได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวในประเทศเมียนมาก็อยากให้ลองไปเที่ยวที่รัฐกะเหรี่ยงดูนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเป็นธรรมชาติมาก และสภาพอากาศเหมือนกับประเทศไทย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง ninew channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกด
ก็อย่า
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ninew channel ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่อง ninew channel ก็ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ